ไอเทมโล่ไร้ฝุ่นทำงาน แย่แล้วให้ตายเถอะมองไม่เห็นเลยว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนแล้ว ใช่แล้วทางนี้แหละ ปรมาจารย์นักปรุงพิษ <coughs> เจอเก็บเขตป้องกันนั่นซะ ได้เลยค่ะพี่สาว ไปเลยหุ่นเชิดโลหะ หาคนกลุ่มนั้นมันจะโหดเกินไปแล้วเล่นจัดการหัวหน้าของพวกเราโดยไม่แม้แต่จะมีรอยขีดข่วนเลยเนี่ยนะ หนีเร็วเข้าฉันไม่ได้อยากมาตายฟรีๆที่นี่หรอกนะ ว่าวิ่งเร็ววิ่งเร็วคิดจะหนีอย่างนั้นหรอ จำหน้าพวกเขาไว้ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเสียแรงลงมือไปมากกว่านี้หรอกเธออย่าลืมไปราว่าผู้เล่นสามารถแย่งตาสัญลักษณ์จากกันและกันได้ นี่สินะเหตุผลที่นายไม่ยอมลงมือนะไม่แปลกใจเลยที่นายไม่ยอมขยับแม้แต่นิดเดียวเลยนายกาจะวางหมากเล่นเกมยาวอย่างนั้นสินะ หาเงินเองกับแย่งเงินนะแน่นอนว่าการแย่งมามันเร็วกว่าอยู่แล้วจริงไหมล่ะ แถมพวกนั้นเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอีกด้วยแค่แย่งตราสัญลักษณ์ไปยังถือว่าเมตตาแล้วล่ะ ก็ดูเหมือนว่าพี่ฟ้านจะพูดถูกหมดเลยนะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่จุดนี้ สุนัขล่างคนอยู่ทางนี้ ตัวประหลาดหลายประเภทอยู่ทางนี้ ไม่เข้าข่ายอะไรสักอย่างคือทางนี้ พวกสายพันธุ์ปนเปไม่ชัดเจน สัตว์เดรัจฉานทั้งหก หัวคนตัวหมาไม่มีคุณสมบัติตัวประหลาดพันธุ์ปนเปสัตว์เดรัจฉานทั้งหก นี่มันสัตว์สายพันธุ์ไหนกันล่ะฟะเนี่ย ฟ้านเซียวอาจจะเดาถูกก็ได้นะสัตว์ประหลาดพวกนี้อาจจะเป็นพวกวิวัฒนาการล้มเหลวจริงๆก็ได้ ในร่างกายของพวกมันเต็มไปด้วยพันธุกรรมปนเปผสมชื่อที่เรียกก็เลยเหมาะสมกันเป๊ะๆวิวัฒนาการล้มเหลวอย่างนั้นหรอไม่ใช่ว่าจะทำให้เสียสติไปเลยหรอคะ แต่ว่าในบทนำของดันเจียนมันบอกว่าผอ.เฉินชอบเล่นกับสัตว์พวกนี้บ่อยๆนี่นา ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดที่เสียสติไปแล้วพวกมันก็ควรจะเป็นสัตว์ประหลาดที่คิดแต่อยากกินคนนะซีแล้วจะมาเล่นกับคนทำไมกันล่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันบางทีมันอาจจะมีข้อยกเว้นบางอย่างก็เป็นได้ พวกวิวัฒนาการล้มเหลวอาจจะไม่ใช่ทุกตัวที่เสียสติไปอย่างเช่นเจ้าสัตว์ทะเลยักษ์ที่เราเคยเจอมาก่อนนั่นไง ฉันว่าพวกเราเดาไปอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไปดูสัตว์ด้วยตาตัวเองเลยจะดีกว่า จือๆเธอช่วยเลือกสัตว์มาสักตัวจะได้ไหม นั่นสินะอย่างที่นายพูดเลย งั้นหนูว่าเราไปหาตัวที่ไม่เข้าพวกนั่นก่อนเลยดีกว่าค่ะ โอเค พวกเราไปกันเถอะ สวนสัตว์เมืองชิงอี้มีพื้นที่กว้างไม่น้อยเลยทีเดียว ในเขตสวนสัตว์ก็ไม่ใช่แค่พื้นที่ราบธรรมดาทั้งหมดด้วย ฟ่านเซียวและพรรคพวกทั้ง3คนได้เดินขึ้นบันไดลัดเลาะผ่านภูเขาลูกเล็กลูกใหญ่ และหลังจากเดินต่อไปอีกประมาณ5นาที พวกเขาก็มาถึงจุดหมายของภารกิจในครั้งนี้ ตัวประหลาดหลายประเภทไม่เข้าพวก บนโลกใบนี้จะมีสัตว์ประหลาดเพี้ยนๆแบบนี้อยู่ได้ยังไงกัน ไม่ผิดแน่พวกมันต้องเป็นพวกวิวัฒนาการล้มเหลวชัวร์ๆนี่พวกเธอนะอย่าอยู่ห่างจากฉันเกิน5เมตรโดยเด็ดขาดเลยนะ ฉันจะปกป้องพวกเธอเอง หืมที่นี่มีป้ายตั้งอยู่เหมือนกันแฮะ การโจมตีระหว่างเล่นเกมแบบ interactive นั้นอนุญาตแต่ห้ามทำให้สัตว์ได้รับบาดเจ็บโดยเด็ดขาด ก็อธิบายเพิ่มเติมเผื่อไม่มีใครรู้นะครับ การเล่นเกมแบบ interactive นะครับก็คือการที่ผู้เล่นสามารถโจมตีหรือปะทะกันได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎของเกมอะไรประมาณนี้ครับ